หน่อหมูขนาดนี้ นี่พี่น้อง โอ้ย เสียงกด พี่น้อง ผักกะแยง หอมๆ แซ่บๆ พี่น้อง มากินแกงหน่อไม้นำกันครับนี่
ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมมีสินค้าดีๆ มาแนะนำ เป็นสินค้าใช้ดีบอกต่อ เป็นรองเท้าบูทกันน้ำอย่างดี ราคาบ่ถึงร้อย สวมใส่นุ่มเบาสบายเท้า ท่านใดสนใจ ผมได้ปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สามารถกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยครับ
หาหน่อไม้แกงกินแลงกันพี่น้อง นี่ นี่หน่อหนึ่ง พู้นหน่อหนึ่ง ตัวนั้นคือสิเอาได้ปะ เดี๋ยวเด้อ
ขาดแล้วบ่
ยังอยู่ โอ้ โอ้
ขาดแล้วน่ะ
หน่อหมูขนาดนี้ นี่พี่น้อง มันคันนะลูก ฮะ เดี๋ยวจะเอาอีกหน่อหนึ่งอยู่ลุ่มผม นี่มันกำลังขึ้นอีกหน่อหนึ่ง แต่มันยังน้อยอยู่ เอาไปเอาขนาด
เดี๋ยวต้องขึ้นมาสับข้างบน
ก็ต้องอยู่ตรงนั้นแล้วก็สับ
อู้
ขาดเลย
เออ ขาดเลย นี่หน่อหมูคือกันนี่ ได้บ่ได้เงามันจ่อย มาพี่น้อง แกงหน่อไม้ พี่น้อง น้ำยานาง ใส่เบิ่ง ใส่น้ำยานางไปเลย ใส่พริก เครื่องลงไป กระเทียม หัวหอม พริก ใส่ไอ้ตะไคร้ลงไปก่อน หน่อไม้ลงเลย มาเลยพี่น้อง ถ้ากินแกงหน่อไม้นำกันครับ ไปสับมามันคำเลยนี่ อุ้ย เหี่ย ใส่พริกล้อกันพี่น้อง เพิ่มความเผ็ด ใส่พริกล้อลงไป แล้วจะปรุงรสด้วย ใส่เกลือพี่น้อง พออยู่บ่ซ้ำนี่
โอ้ยพอแล้ว
พอบ่ อันนี้ผงนัวขาดบ่ได้ นี่นะ ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำปลาแดก ปลาแดกต้มนะพี่น้อง เอา กะว่าให้พริกมันยุบจักหน่อย จะสิเอาผักลง เอา อุ้ย เสียงฟด เป็นตาดีเลยพี่น้อง มาเด้อ ถ่ากินนำกัน จักหน่อยให้พริกมันยุบ เดี๋ยวสิเอาผักลงนะพี่น้อง ผักสิมีผักอีตู่กับผักขะแยงนะ บ่ได้ใส่ผักขาเด้อพี่น้อง บ่มีนะครับ ก็ได้ใส่ผักขะแยงถ่า อุ้ย หอมแฮงพี่น้อง ซิมแล้วบ่นัวปานใด เดี๋ยวน้ำปลาใส่หน่อย แยงลง มาใส่ผักด้วยบัด นี่พี่น้อง ผักขะแยง หอมๆ ผักอีตู่ ผักยุบไปเอาเลยบัด ซิม กินบัด
ถ้าผักก็เต็มหม้อ
เดี๋ยวมันยุบลง อ่ะ ซิมเบิ่ง แซ่บๆ พี่น้อง มา กินแกงหน่อไม้นำกันครับนี่ โอ้ แบบดีเลย หอมผักขะแยงนี่นะ หอมผักขะแยง เอา กินข้าวมานี่